โอ้ โหฝุ่น มีแมวหน้ารถนะคันนี้ ขอเลี้ยงแมวหน้ารถครับ ทีมงานผสมครับ สวัสดีครับ คลิปนี้พามาดูทีมงาน พี่ปอ ทีมงานเสี่ยป๊อกครับกับทีมงานณรงค์ทรัพย์ครับ วันนี้มาซื้อดินกับทีมงานเสี่ยป๊อก ทีมงานณรงค์ก็มาทั้งทีมเลย ล็อกหน้าดินครับ รถขุดของเสี่ยป๊อกรถดำของ ทีมงานณรงค์ครับ วันนี้ หาดินยากช่วงนี้ หาหน้าดินยากครับ โอ้ อย่างร้อนอ่ะ โอ้ เสี่ยแม็ก โอ้ โหหน้าดินอย่างสวยเลยครับ ไม่ฝุ่นด้วย ย้อนแสงนิดหน่อยครับ งานเที่ยวก็ใส่อย่างเยอะ โอ้ย้อนแสงครับ เอาลุย หมอบุญ ด้านล่างก็เป็นดินกรวดครับ นี่ ดินกรวดนี่หายากครับ เหลือไว้ รอแค่หน้าดินออกก่อน อู้อู้ อู้ ฝุ่นตลบ ดินสวยๆแดงๆครับ โอ้หินกรวด เยอะจัดอ่ะ เหมือนงานแบกหลวมเลยอ่ะ ลุย กระดอทมๆครับ โอ้ม่วงสะอื้น เขามาเป็นทีมครับ ทีมงานณรงค์ จอดคันเดียวคือ รถขุดครับจอดอยู่คันเดียว <laughs> ไม่ได้ออกงานครับมาซื้อดินกับเสี่ยป๊อก โอ้โหฝุ่น มีแมวหน้ารถนะคันนี้ ขอเลี้ยงแมวหน้ารถครับ โอ้ร้อนจัดครับ เวลานี้ก็เวลา ประมาณบ่าย 3ครับ เวลานี้ กำลังร้อนเลย ผสมดินกรวดครับ ดินกรวดเท่านี้เยอะมากเลย หน้าดินก็ ลึกไม่ถึงเมตรหนึ่งครับ ลงไปนิดหน่อยก็เป็น หินเล็กๆครับหินกรวด โอ้ โอ้ สวิงไวจัดครับดูครับ โอ้ดูครับ สวิงทีนี่ดินร่วงเลย โอ้คนขับซิ่งครับ ไป ทีเด็ดเซียวเล่